สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Crypto Man อีกครั้งนะครับ วันนี้ข่าวที่เราจะคุยกันต้องบอกว่าเข้มข้นมากๆครับ มีหลายเรื่องที่ส่งผลกระทบกับกระเป๋าเงินของเรา และความเชื่อมั่นในตลาดคริปโตแบบเต็มๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งเรื่องที่คุณโรเบิร์ต คิโยซากิ เจ้าของหนังสือดังพ่อรวยสอนลูก ออกมาให้เป้าราคาสินทรัพย์ต่างๆ แบบ โอ้โห จะไปถึงไหนกันฮะ ไหนจะเรื่องของ Pi Network ที่มีการอัปเดตตัวโหนดใหม่ แถมยังมีการย้ายเหรียญก้อนใหญ่มาก มันหมายความว่าอะไร แล้วก็มีข่าวที่ค่อนข้างน่าเศร้า เกี่ยวกับ CEO ของ Thodex แพลตฟอร์มคริปโตในตุรกีที่จบชีวิตลงในคุกนะครับ และข่าวใหญ่ที่ทุกคนจับตา ก็คือเรื่องที่ว่ารัฐบาลสหรัฐที่ปิดทำงานหรือชัทดาวน์มานานเนี่ย จะกลับมาเปิดแล้วหรือยัง เรื่องนี้สำคัญกับตลาดมากครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเนื้อหาทั้งหมด ผมขอฝากไว้สักครู่นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดู หรือดูมาสักพักแล้ว แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง Crypto Man ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยยิ่งดีเลยครับ คุณจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวสารคริปโตที่สำคัญสำคัญ ที่ผมตั้งใจเอามาสรุปให้ฟังสบายๆแบบนี้ทุกวันครับ ขอบคุณมากครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับ คุณโรเบิร์ต คิโยซากิ หรือที่เรารู้จักกันในนามผู้เขียน Rich Dad Poor Dad เขาออกมาโพสต์ใน X เมื่อเช้านี้เองครับ วันที่ 9 พฤศจิกายน เขาเตือนดังๆเลยว่า crash coming หรือวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยกำลังจะมาแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือ เขากลับบอกว่าเขากำลังซื้อสินทรัพย์เหล่านี้อยู่ ไม่ได้ขายหนีตายเหมือนคนอื่น เพราะเขาเชื่อว่าความมั่งคั่งมหาศาลรออยู่ข้างหน้าครับ เขาให้เหตุผลว่าทำไมวิกฤตจะมา ก็เพราะสหรัฐตอนนี้เป็นประเทศที่มีหนี้สินสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา เกิดจากการที่เฟดกับกระทรวงการคลัง พิมพ์เงินปลอมออกมาเพื่อใช้หนี้ ที่บอกว่าเงินปลอมจะไล่เงินจริงออกจากระบบ ทีนี้มาดูเป้าหมายราคาที่เขาให้ไว้ ซึ่งเขาบอกว่ามาจากเพื่อนๆ และประสบการณ์ของเขาเองนะครับ ทองคำเขาให้เป้าไว้ที่ 27,000 ดอลลาร์ อันนี้เขาอ้างอิงมาจากจิมริคาร์ดส์นะครับ คุณคิโยซากิเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเหมืองทองถึง 2 แห่งเลยนะ เงินเป้าคือ 100 ดอลลาร์ในปี 2026 Bitcoin เป้าคือ 250,000 ดอลลาร์ในปี 2026 Ethereum อันนี้สิครับที่คนงงกัน ในโพสต์เขาพิมพ์ว่า 60 ดอลลาร์ แต่หลายคนเชื่อว่ารวมถึงตัวผมด้วย น่าจะพิมพ์ผิด จริงๆ น่าจะเป็น 60,000 ดอลลาร์มากกว่า ซึ่งอ้างอิงมาจากทอมลี บทเรียนที่เขาอยากจะบอกก็คือ เขาเล่นตามกฎแห่งเงิน แต่เฟดเนี่ยกำลังทำตรงกันข้าม เขาเลยสรุปว่าคนออมเงินคือผู้แพ้ครับ ดังนั้นเขาเลยซื้อทองคำเงิน BTC และ ETH แม้ว่าราคาจะตกลงมาตาม ทีนี้เรามาดูความเป็นไปได้กันหน่อย ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบัน ทองคำตอนนี้อยู่แถวแถว 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ถ้าไปถึง 27,000 จริง ก็คือบวกไป 575%เงินอยู่ที่ 48.5 ดอลลาร์ ถ้าไปที่ 100 ก็บวกอีก 106% Bitcoin อยู่แถวแถว 100,900 ดอลลาร์ ถ้าไป 250,000 ก็บวกอีก 145% Ethereum อยู่ที่ 3,400 ดอลลาร์ ถ้าเป้าคือ 60,000 จริง ๆ อันนี้จะบวกเยอะสุดเลยครับ คือ 1,658%แน่นอนครับ พอโพสต์ออกไป คนก็เข้ามาแสดงความเห็นกันเพียบ หลายคนก็หัวเราะเรื่อง ETH 60 ดอลลาร์ บอกว่าอะไรเนี่ยจะร่วง 98%เลยเหรอ บางคนก็แซวว่า คุณบอกว่า crash จะมาตั้ง 15 ปีแล้วนะ เมื่อไหร่จะมาจริง แต่ก็มีคนที่เห็นด้วย บอกว่ามันคือคณิตศาสตร์ไม่ใช่การตื่นตระหนกครับ มาต่อกันที่ข่าวของ Pi Network กันบ้างครับ มี 2 เรื่องที่น่าสนใจมาก เรื่องแรกคือการอัปเดตครับ เขาปล่อย Pi Node เวอร์ชันใหม่ คือ V 0.5.4 ออกมาแล้ว เขาบอกว่าอัปเดตนี้จะช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของโหนดให้เร็วขึ้น การคำนวณรางวัลการขุด หรือ Mining Reward จะฉลาดกว่าเดิม และประสบการณ์การใช้งานบน Pi Desktop จะลื่นไหลขึ้นครับ จุดเด่นจริง ๆ คือ เขามีกลไกตรวจสอบพอร์ตเปิดใหม่ ซึ่งจะช่วยให้การคำนวณโบนัสของโหนดแม่นยำขึ้น เป็นก้าวสำคัญก่อนที่จะย้ายรางวัลของโหนดไปที่ Mainnet จริง ๆ ครับ แต่เรื่องที่ 2 นี่สิครับ ที่เป็นกระแสฮือฮามาก มีการรายงานข่าวว่ามีการโอนเหรียญพายก้อนใหญ่มหึมาจำนวนถึง 50 ล้านพายครับ ถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณ 11 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว การโอนครั้งนี้เป็นการย้ายจากกระเป๋า Pi Foundation 11 ไปยังกระเป๋า Pi Foundation 2 วิเคราะห์กันหน่อยครับว่ามันคืออะไร ข่าวดีหรือข่าวร้าย จากการตรวจสอบ พบว่านี่เป็นการโอนย้ายภายในมูลนิธิครับ ไม่ใช่การเทขายหรือแจกจ่ายเหรียญออกสู่ตลาดสาธารณะ กระเป๋า Foundation 11 เนี่ย เป็นกระเป๋าหลักที่ใช้เก็บเหรียญสำรองก้อนใหญ่ ส่วนกระเป๋า Foundation 2 ใช้สำหรับการคืนเหรียญหรือจัดการเคลมต่างๆ ดังนั้นครับ การย้ายครั้งนี้ส่วนใหญ่เขามองกันว่าเป็นการเตรียมความพร้อมครับ อาจจะเพื่อเฟสใหญ่ถัดไปของ Pi Network เช่น การอัปเดต Tokenomics การเตรียมสภาพคล่องสำหรับหุ้นส่วนใหม่ๆ หรือการปรับโครงสร้างทุนภายใน ชุมชนพายหรือ Pioneer หลายคนนะครับ ก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ดี หวังว่าอาจจะมีการ list บน Exchange ใหญ่ ๆ เร็ว ๆ นี้ครับ ข่าวต่อไปเป็นข่าวที่ค่อนข้างเศร้า และเป็นอุทาหรณ์สำคัญของวงการคริปโตครับ บัญชี Cointelegraph รายงานข่าวด่วนว่า นายฟารุกฟาติโอเซอร์ ผู้ก่อตั้งและอดีต CEO ของ Thodex ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนคริปโตในตุรกี ถูกพบเป็นศพในเรือนจำครับ เรื่องนี้เป็นการปิดฉากคดีฉ้อโกงคริปโตมูลค่ามหาศาลถึง 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 Thodex จู่ๆก็ประกาศปิดการซื้อขายและถอนเงิน อ้างว่าปรับปรุงระบบ แต่แล้วนายโอเซอร์ ซึ่งตอนนั้นอายุแค่ 29 ปี ก็หลบหนีออกนอกประเทศไปพร้อมกับเงินของผู้ใช้งานกว่า 400,000 ราย เขาถูกจับกลุ่มได้ที่ประเทศแอลเบเนียเมื่อปี 2022 และถูกส่งตัวกลับตุรกี สุดท้ายในเดือนกันยายนปี 2023 ศาลตัดสินลงโทษเขาและพี่น้องอีก2คน ให้จำคุกเป็นเวลา 11,196 ปี 10 เดือนกับอีก 15 วันครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด 10,000 กว่าปี ล่าสุดเขาถูกพบเป็นศพในห้องขังเดี่ยวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทนายความของเขาแจ้งว่าน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย คดีนี้สร้างความเสียหายต่อความเชื่อมั่นในคริปโตที่ตุรกีอย่างมาก และเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้รัฐบาลตุรกีต้องออกกฎระเบียบที่เข้มงวดมากๆ มาควบคุมอุตสาหกรรมนี้ครับ มาถึงข่าวสุดท้ายที่ทุกคนจับตามอง เพราะมันเกี่ยวข้องกับตลาดโดยตรงครับ เรื่องการปิดรัฐบาลสหรัฐหรือชัทดาวน์ เริ่มจากมีโพสต์จากบัญชีที่ชื่อ Rep Fencer บอกว่า Breaking การชัทดาวน์กำลังจะจบลงเร็วๆนี้ โดยอ้างว่าทรัมป์ยืนยันว่าการเจรจากับวุฒิสภาอยู่ในขั้นสุดท้าย ถ้าเป็นจริง ตลาดก็จะกลับมา risk on หรือกล้าลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงกันอีกครั้ง แต่เดี๋ยวก่อนครับ จากการตรวจสอบข่าวสารจริง ๆ ณ ตอนนี้นะครับ การเจรจายังไม่จบนะครับ วุฒิสภาประชุมกันจริงในวันเสาร์ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้น แต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้ และจะกลับมาคุยกันต่อในวันอาทิตย์ ตอนนี้การชัทดาวน์เข้าสู่วันที่ 39 หรือ 40 แล้วนะครับ ถือว่านานที่สุดครั้งหนึ่งเลย สิ่งที่ทรัมป์โพสต์จริง ๆ บน Truth Social คือการวิจารณ์โอบามาแคร์แต่ไม่ได้ยืนยันว่าการเจรจาเกือบจบแล้วอย่างที่ข่าวลือไว้ครับ อย่างไรก็ตามครับ มันมีอีกข่าวหนึ่งที่เชื่อมโยงกับทรัมป์และน่าสนใจมาก มาจากบัญชีคอยโวครับ เขารายงานว่าทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับ Fox News พูดถึงการลงทุนในอเมริกา มูลค่ารวมกว่า 20 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่คาดว่าจะไหลเข้าสู่เศรษฐกิจสหรัฐภายในสิ้นปีนี้ เอ๊ะ เงิน 20 ล้านล้านมาจากไหน ทรัมป์อธิบายว่านี่ไม่ใช่เงินกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลนะครับ แต่เป็นการลงทุนจากภาคเอกชนและต่างชาติ ที่จะย้ายฐานการผลิตมาสร้างโรงงานในสหรัฐ เพื่อเลี่ยงภาษีนำเข้าที่สูงขึ้น ถ้าเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ เทียบเท่ากับ GDP ของสหรัฐทั้งปีเลยนะครับ ไหลเข้ามาในระบบจริง มันจะเพิ่มสภาพคล่องมาก ดอลลาร์อาจจะอ่อนค่า และแน่นอนครับ มันเป็นผลดีอย่างยิ่งต่อสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมด รวมถึง Bitcoin และ ETH ด้วย และที่น่าสนใจไปกว่านั้น มีบัญชีชื่อ Crypto Rover ไปขุดข้อมูลย้อนหลังมาครับ เขาบอกว่าครั้งล่าสุดที่รัฐบาลสหรัฐกลับมาเปิดทำการหลังจากชัตดาวน์หลังจากเปิดทำการได้ 5 เดือน ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นไปกว่า 300%เลยครับ คำถามคือ ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ชัทดาวน์ที่ยาวนานมาก และกำลังมีการเจรจาเพื่อจะเปิดทำการ ถ้ามันเปิดได้จริง ๆ ในเร็วๆนี้ เหตุการณ์แบบนั้นจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่ อันนี้ครับเราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสำคัญในวันนี้ มีแต่เรื่องที่ต้องติดตามกันต่อทั้งนั้นเลย เพื่อนๆคิดยังไงกับเป้าราคาของคุณคิโยซากิบ้างครับ คิดว่า BTC 250,000 หรือ ETH 60,000 เป็นไปได้ไหม หรือใครที่ติดตาม Pi Network อยู่ คิดว่าการย้ายเหรียญครั้งนี้เป็นสัญญาณของอะไร และที่สำคัญ ถ้าชัทดาวน์จบ คิดว่า Bitcoin จะวิ่งไป 300%เหมือนเดิมหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ และสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบการสรุปข่าวคริปโตที่เข้าใจง่าย สบายๆ แบบนี้ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ช่อง Crypto Man ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ